Hey kid, do I have your attention? I know the way you've been living. Life so reckless, tragedy endless. Welcome to the family.
ฮะที่นี่มันคาสิโนที่ฉันเคยมาเล่นนี่ ทำไงดีเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับคาสิโนนี้ ไม่จริง โต๊ะฉัน โต๊ะ ช่างมันเถอะ ป้ายยังพังเลย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ฮะ มีคนตายด้วย ทำไงดี ไม่ดี ช่างมันเถอะ น่าเล่นกันนะเนี่ย เฮ้ย โจรโจร จริง โจร หนี หนีก่อน
Reporting in.
เราต้องหาจังหวะเหมาะเพื่อจะให้เราจะลงได้นะครับ เตรียมพร้อมแล้วโดดได้เลยครับ เข้าไปเลยครับ ที่นี่มันช่างน่าเล่นมาก มันเหมือนที่เราเคยมาเลย ใจเย็นครับ ใช้ปืนเก็บใช้มีดครับ ย่องไปครับย่องไป3 2ถือปืนครับ เช็คให้เรียบร้อยครับ เช็คทางขวาครับผมเช็คทางซ้าย ข้าศึกไม่มีครับ รู้สึกว่ามันน่าจะผ่านทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปาระเบิดเข้าไปนะครับ ไปเคลียร์เลยครับ พลทหารปลื้มวิ่งออกมา
ครับ
ไป ฮัลโหลปื้มเป็นไรไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปลอดภัยหรือเปล่าพลทหารโอ๊ตกับพลทหารนนท์
ปลอดภัยครับ
ไหนพี่ปื้มปะ
เราต้องไปหาฮอนะครับไป
ไป
วิ่งครับวิ่งวิ่งครับวิ่ง
เฮ้ย วิ่งหนีหนีเร็ว
ตรงไหนอะ
คมไปคมเข้าไปเข้าไป รอสักครู่รอสักครู่เดี๋ยวขอเช็คศัตรูก่อน
มีไหม
เจอแล้วเราเก็บได้หนึ่งแล้ว
สองนี่
เฮ้ยเจออีกหนึ่ง ตามมาตามมา คนย่องนะอย่าให้เขารู้นะ
ครับ
ในถังมีหรือเปล่า ไม่มีไป
ผมเช็คห้องนะครับ เคลียร์
รอสักครู่ ผมจะเปิดนะครับ ระเบิดใครอะ
เดี๋ยวนะครับท่าน
ข้ามสิครับข้ามสิข้ามสิครับ
เจอข้าศึกแล้ว
กระสุนหมด เตะเลยครับ
ขึ้นเลยทุกคน
Hey, there's something missing. Only time will alter your vision. Never in question, lethal injection. Welcome to the family. Not long ago, you'd find the answers were so crystal clear. Within a day, you find yourself living in constant fear. Can you look at yourself now? Can you look at yourself? You can't win this fight. In a way, it seems there's no one to call when our thoughts are so numb and our feelings unsure. We all have emptiness inside. We all have answers to find. But you can't win this fight.